จ้าเพื่อนๆสวัสดีค่ะ สวัสดีสุขุทุกคนเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีทั้งคนเก่าและคนใหม่นะคะ อันนี้เป็นวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮาเนาะจ้ะแต่สมัยโบราณนะคะ ปีนี้รู้สึกว่าน้ำน้ำท่วมกันทะลักเนาะจ้ะจะมีของเอ่อของหาได้ที่เกิดตามธรรมชาติเนาะจ้ะเดี๋ยวจะเอากล่องหลังให้เบิ่งด้วยจ้ะนี่จ้ะ เพื่อก็เอิ่นใส่ๆเนาะยายเพิ่นอ่าน้องเคยนะคะ แต่ว่าย่ามเพิ่นไปย่ามน้ำบ่ได้ไปทายด้วยจ้ะใส่ไส้จะได้บักหอย ได้ปลาจ้ะแล้วก็มีปูนาขาเกด้วยนี่จ้ะเลือกออกอ่าส่วนปลาภาษาอีสานเพิ่นเอิ้นปลาหมัดเนาะจ้ะตัวนี้น้อยนะน้ำมกใส่ใบตองไว้แล้วจ้ะมกใส่ผักขะแยงไว้ถ้ากินนะคะ ส่วนปลาเข็งมือบ้านแม่แล้วก็เลือกตัวใหญ่ๆเติมนะคะ เพิ่นก็เอามาป่นเนาะจ้ะที่เหลือที่เลือกอยู่นี่แม่แม่แม่น้ำเพิ่นสิเฮ็ดปลาร้าจ้ะน้ำถึงบอกว่าปลาร้าที่เอาไปเยอรมันเยอรมันน่ะแม่แล้วเฮ็ดจากเป็นปลาร้าบีโอเนาะจ้ะปลาร้าบีโอปลาร้าออร์แกนิกเพราะว่าปลาทั้งหมดนี้เกิดจากเกิดอยู่ในทุ่งนานะคะบ่แม่นปลาเลี้ยงน้ำก็เลยเอิ้นจังซี่จ้ะเพื่อนๆส่วนปูนานี้ก็คือ แกงนะคะได้หลายเติบอยู่จ้ะมื้อเช้าพี่สาวเพิ่นมาเทเอาไปอันตำแล้วก็โขกให้จ้ะคุณแม่สาวเมืองศรีเนาะจ้ะเพื่อนปลาทั้งหมดเนาะค่ะเป็น Amazing อันไทยแลนด์จ้ะหากินมานอีสานบ้านเฮาจ้ะบางหม่องก็ได้ปลาคอโตจังสี่นะคะนี่จ้ะนี่แม่เราจะเอาขังไว้จังซี่จ้ะตัวใหญ่ๆนี่จ้ะอืมปลาเข็งนานะคะ ไม่ใช่ปลาเข็งอันเลี้ยง เห็นแม่แล้วต้มปนอันมั่นๆจ้ะ <laughs>